สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแปลงผู้เข้าร่วมโครงการ แปลงของนางสาววรรณาดารินล้ำนะคะ ขนาดพื้นที่แปลง3ไร่สัดส่วน1:3ค่ะ ค่ะ อยากสิมาถามแม่ว่าแม่มีความรู้สึกจั่งใดในการเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
จ้าก็ดีอยู่เพิ่นก็ให้โครงการดีๆมาแม่ก็เลยเข้าร่วมเพราะว่า ก็ปลูกผักปลูกมีอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหน้าแล้งมันก็บ่มีน้ำหดแม่จ้าก็เลยเพิ่นโครงการมาก็เลยเข้าร่วมโครงการเพิ่นเพราะว่าก็สิได้ มีน้ำไว้ดำนาดำหยังไปจั่งซี้ล่ะค่ะยามแล้งก็ได้ปลูกผักปลูกมีกิน
ตอนนี้ในแปลงแม่เฮ็ดหยังไปแล้วแหน่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ปลูกลงกล้วยแล้วมีกล้วยมีบักพร้าวมีต้นยางยางนาเฮานี่ล่ะจ้า อากาศในบ่อก็เอาปลาลงแน่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะปลาหยังค่ะแม่
มีปลาดุกปลาเข็งซีพี่บ้านเฮานี่ล่ะจ้าปลา บ้านเฮานี่ล่ะไว้แต่กินหน้าแล้ง
ค่ะ
น้ำก็จักเก็บไว้ได้แน่แล้วล่ะฝนก็เริ่มลงแน่แล้วก็เลยจะเก็บน้ำไว้น้ำแน่แล้วล่ะจ้าแต่ว่าอยู่น้ำ ไอ้น้ำหน้าหมองลงไว้แล้วนี่ก็หลายอยู่ค่ะต้นไม้มีปลูกแตงปลูก บักเขือปลูก ต้นบักนาวหลายหลายอย่างอยู่ค่ะบักม่วง มีข้าวโพดมีแตงมีอัน ถั่ว
แล้วในภายภาคหน้าแม่จะพัฒนาแปลงไปทางใดต่อบ่ค่ะ
ก็อยากเลี้ยงสัตว์ล่ะค่ะมีงัวมีไก่ แล้วกันมีนั่นก็อยากเอาปลาลงมาอีกล่ะค่ะเพราะว่าบ่อมันก็หลายบ่ออยู่ที่เพิ่นเฮ็ดให้นั่นน่ะก็มีบ่อหลายอยู่บัดนี้ก็อยากได้
ค่ะ
หมูปลาหมูงัวมีไก่กันมีนั่นก็อยากเลี้ยงหมูน้ำไปจั่งซี้ล่ะค่ะมีงัวก็อยากเอามาลง
ค่ะ
อยากเลี้ยงต่อไปหลายๆอย่างล่ะค่ะ อันนี้ก็บอกคือดิน ยาต้นเงาะ
เงาะ เงาะ โอ้ปลูกเงาะพร้อม
เงาะค่ะปลูกเงาะพร้อม
ใส่สาร
เงาะโรงเรียนไร้สารแตงไทย